อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้ถ้ามาจริงนี่เป็นดีลสุดช็อกแน่ๆครับแลมพาร์ดและเล็งดึงกระชากไวจ์นัลดุมก็มาเสริมแกร่งให้เอเวอร์ตันนะครับอือหือ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับเอเวอร์ตันเนี่ยตกเป็นข่าวฮือฮานะว่าเล็งคว้าตัวอดีตแข้งดังของหงแดงลิเวอร์พูลครับมาเสริมความแข็งแกร่ง วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับก็คือวันนี้นะครับ เก้าสิบ มิลเนี่ยรายงานว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยกำลังพิจารณาคว้าตัวจอร์จินิโอ ไวจ์นัลดุมครับกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมาสู่ถิ่นกูดิสันปาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ไวจ์นัลดุมครับวัย สามสิบเอ็ด ปีครับเพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับเปแอสเชครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งเหมือนสมัยค้าแข้งกับลิเวอร์พูลออกมาได้ท่ามกลางกระแสข่าวว่าทีมดังแห่งแดนน้ำหอมเนี่ยพร้อมพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีมหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับ ทั้งนี้ครับรายงานล่าสุดเนี่ยระบุว่าเอเวอร์ตันครับคือหนึ่งในสโมสรที่พร้อมจะดึงตัวไวจ์นัลดุมเนี่ยกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก โดยไม่สนใจนะว่าเขาเนี่ยจะเคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลมาก่อนเนื่องจากแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันเนี่ยต้องการให้ทำให้แผงมิดฟิลด์ของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากที่สุดก่อนที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม จะเปิดฉากขึ้นนะครับ สำหรับไวจ์นัลดุมครับเคยประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลครับได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับและแชมป์สโมสรโลกซัดไป ยี่สิบสอง ประตูจากการลงเล่น สองร้อยสามสิบเจ็ด นัดให้กับลิเวอร์พูลนะครับโอ้สำหรับไวจ์นัลดุมตอนนี้ก็คือ ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกๆของอ่าตอนแรกเป็นของโปเชติโน่นะไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของโปเชติโน่สำหรับไวจ์นัลดุมนะครับตอนนี้ก็โอ้โห เส้นทางของเขาจะเป็นยังไงครับที่เล่นให้กับปาร์คเดแฟรงค์ตอนนี้คือ มันฟอร์มมันค่อนข้างจะไม่กระเตื้องเลยสำหรับไวจ์นัลดุมตอนนี้นะครับผลโหวตก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ที่แฟนบอลโหวตให้เขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลในประเทศฝรั่งเศสที่ล้มเหลวมากที่สุดนะครับแต่ก็ต้องดูว่ามีข่าวว่าแลมพาร์ดสนใจครับอยากดึงมาเป็นตัว backup ในแผงมิดฟิลด์ให้กับ เอเวอร์ตันหน่อยนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นๆครับสวีดัสสวัสดีครับ